อันตรายของคนที่เกิดวันพุธมี2จุด จุดแรกก่อนเลยนะ คนวันพุธเนี่ยนะ เป็นคนที่ พยายามคิดอะไรให้ถี่ถ้วน พยายามที่จะ หาสิ่งที่ดีที่สุดเสมอเป็นคนที่นิยมความสมบูรณ์แบบนะ แต่ในความที่ต้องการความสมบูรณ์แบบนั้นเนี่ย มันทำให้เกิดความเครียดสะสมโดยไม่รู้ตัว โดยไม่รู้ตัว แล้วที่สำคัญนะ บางอย่างหลายๆอย่างเลยนะคนวันพุธนะ จะรู้ตัวหรือเปล่า ว่าเราอะ จ่ายเงินมากกว่าที่ควรจะจ่าย เพราะอะไร มันมีรายละเอียดเยอะไง ว่าในกระบวนการที่จะใช้ชีวิต การที่จะ ใช้คุณภาพของ การทำงานหรือชีวิตส่วนตัวก็แล้วแต่เนี่ย พอเราคิดเยอะสลับซับซ้อน แต่ละกระบวนการที่เราคิดน่ะ โลกนี้ไม่มีอะไรฟรีพวกเรา <laughs> แต่ละกระบวนการที่คิดมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนั่นนี่สู้บางทีเราไม่ต้องรู้อะไรเยอะในเรื่องที่มันไม่ได้แตะความจำเป็นมากๆเราเอาแบบง่ายๆอย่างเงี้ยโหเราตัดลัดไอ้กระบวนการที่มันเหมือนกับว่า จะต้องสลับซับซ้อนแล้วมีค่าใช้จ่ายเยอะเราก็จะเก็บเงินได้มากขึ้น เอ้า ลองคิดตามอาจารย์ก็ได้ว่าหลายต่อหลายครั้งจริงหรือไม่เราทำเรื่องง่ายๆให้เป็นเรื่องยากๆแล้วมันตามมาด้วยค่าใช้จ่ายที่บานปลาย คือไม่ได้บอกให้มักง่ายแต่บอกให้เรียบง่ายแล้วก็ พยายาม มองแต่จุดที่มันใหญ่ๆไม่ต้องลงรายละเอียดทุกอย่าง เห็นไหมใช้พลังงานน้อยลง ประหยัดค่าใช้จ่ายมากขึ้น ที่สำคัญคือ ไม่ต้องคอยมาวิตกกังวลกับจุดเล็กๆน้อยๆสมมติว่าเรา ใส่เสื้อผ้าอะสมมตินะเสื้อผ้าหน้าผม แล้วเรามีรายละเอียดจำนวนชิ้นเสื้อผ้าเยอะ <laughs> หมายถึงว่าเยอะกว่าปกติอะ อย่างสมมติ กว่าจะประกอบเป็นเสื้อผ้าออกมามีทั้งหมด รวมทั้งเสื้อชั้นในชั้นนอกอะไรเงี้ย3 ชิ้น 4 ชิ้นนะสมมตินะคนทั่วไป ใช่ป่ะท่อนบนท่อนล่าง อย่างละ2ชิ้นเงี้ยเป็น4ชิ้นคนทั่วไปประมาณนี้บางคนก็ลดลงเหลือแค่3ชิ้นแต่บางคนบอกเอ๊ะ เดี๋ยวขอมีอันนู้นอันนี้หน่อยรวมกัน10ชิ้นโอ้กว่าจะประกอบมา รายละเอียดมันเยอะใช่ไหม ไหนจะการดูแล ทั้งหมดนะ ไหนจะจำนวน ของที่มาประกอบเป็นเสื้อผ้าเราไหนจะ ต้องลงรายละเอียดกับ แต่ละจุดอะให้มันเรียบร้อยให้หมดให้มันดูดีให้หมด เปลืองพลังงาน สิ้นเปลืองเขาเรียกนะ ทรัพยากรหลายๆอย่าง ก็ทำให้เหนื่อย แต่นั้นมันเป็นแค่เรื่องเสื้อผ้าอาจารย์กำลังหมายรวมถึง ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตอะถ้าเรา ลองลดรายละเอียดลง เราอะ จะเซฟ ค่าใช้จ่ายเราจะมีสมาธิมากขึ้น และที่สำคัญนะปัญหาข้อที่2ของคนวันพุธนะ โดยที่เราไม่รู้ตัวไง เราอะ หมกมุ่นอยู่กับ สิ่งที่เป็นโครงการเป็นความคิด เป็นแผนของตนเองแบบเงียบๆคือชอบมีความลับชอบไม่ให้ใครรู้ไง แบบเจตนานะคนเกิดวันพุธเนี่ยจะเป็นคนที่มีแผนแล้วก็แบบสลับซับซ้อนแบบ ทุกอย่างมันจะเป็นขั้นตอนแต่ว่า จะเปิดเผยทีเดียวตอนที่เราต้องการเปิดเผยทำนองนี้ มันทำให้ถูกกัน ออกจากสังคมแบบ วงกว้าง เช่น เราจะเป็นคนที่ คุยกับคนได้หลายๆคนแต่ไม่สนิทสักคนทำนองนี้ เพื่อนน้อยมาก คน ที่ไม่เข้าใจเรามีโอกาสพูดถึงเราในทางที่เสียหายได้มากกว่าเพียงเพราะไม่รู้จักเราดี พอไม่รู้จักเราดี ก็ตีความคำพูด การกระทำของเราไปในทางที่ อิสระของเขาเนาะ ซึ่งมันก็อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างใช่ไหม เราจึงเป็นคนที่ถูกคนอื่น พูดถึงลับหลังอยู่บ่อยๆนะ แน่นอนพูดในทำนองที่ชื่นชมก็มีเพราะว่าหลายต่อหลายอย่าง คนวันพุธนี่มีความโดดเด่นขึ้นมาแล้วก็ หลายคนเขาก็ชื่นชม แต่บางคนบางกลุ่มเขาก็รู้สึกหมั่นไส้นะถ้าว่ากันตามตรงก็คือคล้ายกับว่าพอไม่เข้าใจเราอะ ก็ตีความไปในทางที่ตัวเองคิดเลย ดังนั้นมนุษยสัมพันธ์ ในเชิง ที่เข้าถึงคน ลึกเข้าไปเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะ ดังโบราณท่านว่า นะ คนน่ะ เปรียบกับนกเคยได้ยินป่ะ นกไม่มีขน ไม่มีปีกอ่ะ บินขึ้นสูงไม่ได้ มันก็เปรียบกับคนที่ไม่มีเพื่อน จะทำอะไรที่มันต่อยอดสูงขึ้นไป มันก็ เป็นไปได้แบบยากลำบากพอสมควร ถ้าเทียบกับคนที่มีเพื่อนที่ดีๆที่คอย พยุงกันนะ นั้นก็เป็นข้อคิดว่า หนึ่งตัดรายละเอียดใช่ไหมที่มัน อาจจะเกิน แล้วก็ย้ำอีกทีนึงว่าทำไมให้ตัด หนึ่งเราไม่ต้องสมบูรณ์แบบมากก็ได้เราเริ่มให้มันเริ่มไปได้ก่อนเราค่อยๆ เพิ่มเติมเสริมทีหลังสองคือ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ มีรายละเอียดที่มากเกินไปมันไปได้เร็วกว่าที่เราเคยเป็นแล้วมันประหยัด เงินประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดเวลาประหยัดพลังงาน ประหยัดสมองที่จะต้องเอาไปคิดในส่วนที่มันจำเป็นต้องคิดนะ แล้วเราก็กลับมาบริหารเรื่องของ สังคม เรื่องของ ความมีชื่อเสียง ภาพลักษณ์ คือไม่ใช่พยายามสร้างภาพลักษณ์นะ พวกเรารู้ไหมภาพลักษณ์คืออะไร ภาพลักษณ์คือสิ่งที่ ตอนที่เรานั่ง อยู่ในวงสนทนากับใครแล้ว แล้วเราลุกเดินออกไปจากวงสนทนา แล้วเขาพูดถึงเราตั้งแต่คำแรกที่เขาพูดถึงเรา จะดีจะร้ายก็แล้วแต่นั่นแหละคือภาพลักษณ์ของเรา คำถามคือเราคิดว่าภาพ ลักษณ์ของเราคืออะไร <laughs> เราก็ต้องแบบ เราฉลาดมากพอแหละวันพุธ ที่จะออกแบบภาพลักษณ์ให้คนเขาพูดถึงเรา ในแบบใดได้อะโดยที่เรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่ ถ้าใครที่พอรู้พอเข้าใจสิ่งที่อาจารย์พูดแต่ ยังขาดพลัง ในการที่จะขับดันให้เปลี่ยนให้มันอยู่ในจุดที่มันรู้สึกปลอดภัยขึ้นสบายใจมากขึ้นเนี่ยก็แจ้งอาจารย์ อาจารย์จะให้บูชาวัตถุมงคลที่ปลุกเสกขึ้นมา เพื่อป้องกันจุดที่เป็นจุดอันตราย เพื่อปรับเปลี่ยนนะให้ มันอุดรอยรั่วนะทางความสัมพันธ์ทางการเงิน นะ รวมถึงอันตรายที่เข้ามา แล้วก็เพื่อเสริมให้มีพลังของจิตวิญญาณเนี่ย ในระดับที่สูงขึ้นไป เราก็จะได้ มีพลังชีวิตพลังจิตวิญญาณ แล้วก็มีความรู้สึกของความปลอดภัยในการที่จะไป ประกอบ ชีวิตประกอบอาชีพของเรา คนเราพอรู้สึกปลอดภัยใช่ไหม มันก็ไม่ยากในการที่เราจะ กินอิ่มนอนหลับมีความสุขความสบายได้ ก็ฝากเอาไว้ให้คนที่เกิดในวันพุธนั้น ลอง ไปปรับเปลี่ยนลองคิดพิจารณาดูเมื่อไหร่ที่อยากจะเสริมดวงเสริมโชคเสริมลาภด้วยการใช้วัตถุมงคลที่ อาจารย์ปลุกเสกเอาไว้เนี่ยอาจารย์ก็จะแนะนำ วิธีการใช้ วิธีการอธิษฐานจิต ไม่ว่าจะใช้เพื่อการป้องกัน สิ่งที่เป็นภัย ใช้เพื่อการเสริม นะสิ่งที่เป็นจุดแข็งป้องกันสิ่งที่เป็นจุดอ่อนไม่ให้ มันเสียหายแล้วก็รวมถึงเสริมอำนาจบารมีพลังจิตพลังใจ ให้มีพลังต่อเนื่องต่อไปเพื่อชีวิตเนี่ยจะมีความสุขความสมบูรณ์มากขึ้น ใครที่สนใจก็ ส่งชื่อสกุลให้อาจารย์ปลุกเสกพิเศษเมื่อได้รับไปแล้วก็นึกถึงอาจารย์ให้ชัดนึกถึงเป้าหมายว่าอยากจะใช้ทำอะไรแล้วก็ใจนิ่งๆสบายๆเท่านี้ก็ได้รับความสุขความสำเร็จเต็มที่ แล้ววันหนึ่งจะได้บูชาณวันพุธ